และนี่คือปลากระพงของเรา เปรี้ยวเผ็ดสะใจครับผม มาชิมกันครับ ตอนนี้มันสุกแล้ว สวัสดีครับ เสือโหยเข้าครัวคลิปนี้มาชวนทำปลากระพงนึ่งมะนาว และนี่คือปลากระพงของเรา ไปดูกันครับ วัตถุดิบนะครับ ปลากระพง 1 ตัว กระเทียม มะนาว พริก ขึ้นช่าย ต้นหอม ผักชี น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา มาครับเรามาบั้งปลากัน มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราบั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปตั้งน้ำรอ เดือดแล้วจ้า
เห็นไหมน้ำมันลงมาเห็นไหม
ถ่ายไว้นะ มา ไปแล้วครับ ตอนนี้เราจะมาทำน้ำราดนะครับ เริ่มจากหั่นกระเทียมก่อน ผมหั่นไม่ได้ถี่มากนะ เพราะจะเอาไปปั่นอีกที นี่นะครับ คู่มือเรา วันนี้ก็จะทำงานเยอะหน่อย เพราะว่าเครื่องเยอะเหลือเกิน ปั่นกระเทียมเป็นกิโลครับวันนี้ เรียบร้อยสวยงาม ไปหั่นพริกนะครับ นี่ก็หั่นเผื่อไปปั่นอีกเหมือนกันนะฮะ เครื่องปั่นเราจิ๋วต้องช่วยเขาหน่อย โอเคครับ นี่นะครับ เรียบร้อย อยากเป็นมือใหม่ทำครัวต้องมีเครื่องทุ่นแรงนะครับ น้ำมะนาวครับ หั่นผักชีนะครับ นี่นะครับ ผักเรียบร้อย ตอนนี้เราเตรียมกระพริกกระเทียมอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมเราจะมาผสมน้ำราดกัน น้ำตาลปี๊บไปก่อนหมดเนี่ย วันนี้ไม่มีปริมาณให้นะครับ เพราะผมทำตัวใหญ่มาก น้ำปลา บดให้เข้ากัน บดแล้วก็คนให้น้ำตาลปี๊บมาละลายนะครับโอเคตอนนี้ก็เคี่ยวน้ำตาลปี๊บกับน้ำปลาได้ที่หน่อยแล้วนะฮะโอ้ทำเยอะแล้วน้ำตาลละลายยากมากต่อไปเราใส่น้ำมะนาวนะฮะเอาไปสักครึ่งนึงก่อน ต่อไปครับพริกกระเทียมที่เตรียมมาไว้โอ้ผมไม่รู้ว่ากี่เม็ดแล้วนะใส่ไปหมดเลย ตามด้วยกระเทียมเลยครับหมดเลย แล้วก็รากผักชีครับไป เดี๋ยวมาชิมกันหน่อย โอ้โหเปรี้ยวเผ็ดสะใจครับผม ตอนนี้ปลาเรานึ่งมาได้20 นาทีแล้วนะครับมาเดี๋ยวเราจะเอาน้ำที่เราทำเมื่อกี้มาราดว้าวสุกแล้วนะเห็นไหม ไปเลย เดี๋ยวอีกสัก15 นาทีเจอกันครับ ผ่านไป10 นาทีแล้วนะครับมาดูกันว่าเป็นยังไง โอ้โห มาชิมกันครับตอนนี้มันสุกแล้ว ร้อน ไม่โดนน้ำราดเลยเดี๋ยวเราจะจิ้มกับน้ำราดขอจิ้มก่อน อร่อยมากครับ ไปลองทำกันนะ